เซอร์ไพรส์ คู่รักบันเทิงคบหนึ่งปีสุกงอม ขยับสถานะเป็นสามีภรรยา ตามรายงานของสื่อโอเซนเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม นางแบบสาวชาวเกาหลี จอนซอนฮเย เตรียมแต่งงานกับนักแสดงหนุ่มอันซุงยง ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ เป็นการกำเนิดของคู่รักนางแบบและนักแสดง จอนซอนฮเยเปิดตัวครั้งแรกผ่านการแข่งขันนางแบบ Who's Next หลังจากที่เธอเป็นแขกรับเชิญในรายการวาไรตี้ต่างๆ เช่น Feel the Groove ของ Mnet และ Love Switch ของ ที วี เอ็น เธอยังปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง High Kick Through the Roof เธอได้รับการยอมรับหลังจากเป็นที่รู้จักในฐานะอดีตแฟนสาวของยูควอน บล็อกบี ที่คบหาดูใจกันนานกว่า สิบ ปี สำหรับอันซุนยงแสดงใน ซุงคยุงวอน Scandal เขารับบทเป็นคิมยุนซิก น้องชายป่วยของนักแสดงนำหญิง พักมินยอง ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดง